คุณเคยสงสัยบ้างไหม กระดาษมาจากที่ไหน
กว่าจะมาเป็นกระดาษเราต้องใช้ต้นไม้หลายๆต้นด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็ป้อนเข้าสู่โรงงาน วิ่งก็กลายมาเป็นกระดาษ ของกระดาษหรือเราจะวาดรูปก็ได้นะ
ใช่ครับ
หรือเราจะพับกระดาษเป็นรูปหัวใจเพื่อบอกรักก็ได้
เฮ้ย กระดาษหมด ทำยังไงดีวะ ขอบคุณพระเจ้า
ของกระดาษเมื่อเรามีกระดาษใช้เราก็ต้องเสียต้นไม้ของเราไป <laughs> มิน่าเลย ถ้าเราใช้กระดาษไม่ให้เกิดประโยชน์กระดาษก็จะกลายเป็นขยะภายในทันที
เฮ้ย ใครมาตัดกระดาษไว้ปะ ตัดเสร็จเทหมด
แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับกระดาษ?